ด้ามจับเกียงฉาบมือนะคะ ทางเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเองนะคะ งานดีค่ะ ด้ามจับเกียงอะค่ะ เกียงฉาบปูนนะคะ ราคาส่งจากผู้ผลิตนะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะ 0982817925 นะคะ โรงงานอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ส่งทั่วไทยค่ะ ถ้าใครสนใจ จำนวนมากเรามีราคาส่งนะคะ ราคาส่งที่แบบว่าตามจำนวน การสั่งอะค่ะ งานดีค่ะ อันนี้มีคนสั่งผลิตเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าสนใจหรือจะมารับเองที่โรงงานก็ได้นะคะ add ID LINE หมวยมาเรามาคุยกันนะคะ มีหลายอย่างค่ะ มีด้ามจอบด้ามเสียมด้วยนะคะจอบสำเร็จรูปก็มีค่ะ โรงงานเราผลิต ขายส่งนะคะ ผลิตหลายตัวเลยมาชมกันที่โรงงานได้ค่ะ ค่ะงั้นหมวยขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะไงฝากโรงงานไว้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ